อยากเป็นเจ้าของรถ Ford ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองทองธานี สามารถสัมผัส Ford Next Gen ได้ที่บูธแฟชั่นไอแลนด์แล้วค่ะ
ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน ให้คุณลองฟังเพลงนี้ดูก่อน จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน สำคัญ
Ford Ranger XL Plus คันนี้ ราคาเพียง
ซื้อกับเจไม่เก๋ไม่จกตาบอกเลยไม่คล้ายไม่เหมือนที่คุณเคยผ่านมา
599,000 บาท
ซื้อกับเจไม่เก๋ไม่หลอกลวงทุกข้อเสนอโปร่งใสคุณไม่ต้องลุ้นต้องเสี่ยงดวง ไม่ว่าส่วนลดจะมีเท่าไหร่บอกเลยผมให้ลูกค้า
สำหรับตัว Next Gen Sport Ranger ตัวนี้นะครับ ราคาเพียง
และให้ลูกค้า
974,000 บาทนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษ
จะเอาส่วนลดเท่าอะไรจัดให้ตามใจลูกค้าหมดคุยกันตรงๆแบบโปร่งใสเจมินจริงใจไม่พูดปด
1.99% นาน 48 งวด
พี่มีเงื่อนไขในใจยังไงให้บอกผม พี่อยากแต่งมากแต่งน้อยแค่ไหนออกรถเท่าไหร่ลองบอกผม
รับดอกเบี้ยเพียง
ทุกข้อเสนอตรงไปตรงมาไม่สับสนทุกการโอนเงินโอน
1.99% นานถึง 48 งวด ในรุ่น Everest Titanium Plus
เข้าบัญชีโชว์รูมปลอดภัยไม่ผ่านผม
ขับ 2 ราคาอยู่ที่ 1,724,000 บาทเท่านั้นค่ะ
จริงใจโปร่งใสและปลอดภัยมากๆ ผมฝากเจมินฟอร์ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณ จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อนเจมินฟอร์ดจะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน
Wildtrak คันนี้นะครับ 4x2 6 speed
ให้คุณลองฟังเพลงนี้ดูก่อน
164,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,999 บาท สิทธิพิเศษ บัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทไปเลยครับ
เจมินฟอร์ด
ทุกแคมเปญข้อเสนอเดียวกับ MotorShow นะครับ อย่าลืมสอบถามที่ปรึกษาการขายของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีด้วยนะครับ